ในเขตอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีการปลูกฝรั่งสายพันธุ์กิมจู เป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดราชบุรี ฝรั่งกิมจูสามารถออกดอกและผลผลิตได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการออกดอก และสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม เนื่องจากมีสภาพอากาศที่เหมาะสม แต่เกษตรกรกลับพบปัญหา เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟที่ก่อกวนในสวน ส่งผลให้พืชผลเกิดความเสียหาย ผลผลิตด้อยประสิทธิภาพ และผลผลิตที่ส่งออกมีจำนวนน้อยลง จากการศึกษาเพลี้ยแป้งและเพลี้ยไฟก่อความเสียหายต่อฝรั่งกิมจู โดยการดูดน้ำเลี้ยงจากต้นฝรั่งส่งผลให้ใบเหลือง ใบเป็นแหล่งสร้างอาหารให้กับผล โดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งจะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำตาลในผลฝรั่งกิมจู และให้ฝรั่งมีความหวานมากขึ้น แต่การถูกรบกวนจากเพลี้ยสองชนิดที่ดูดอาหารบริเวณท่อโฟลเอม ส่งผลให้ความหวานในผลลดลง นอกจากนี้ยังทำให้ผลมีขนาดเล็ก และทำให้เกิดโรคต่างๆได้
พี่ติครับ ในส่วนของพี่ติเนี่ยมีเรื่องปัญหาเรื่องเพลี้ยไหมครับ
ก็โดยทั่วไปก็มีครับ ทั้งเพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟแล้วก็ไรแดงเนี่ยหลักๆเลย
แล้วพวกเพลี้ยพวกเนี้ยครับ ส่งผลอะไรกับสวนของพี่บ้างครับ
ก็ถ้าเป็นพวกเพลี้ยไฟไรแดงอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้ลูกเนี่ยลาย แล้วก็มีเรื่องของเพลี้ยแป้งที่กำจัดได้ยาก เพราะว่าเขาจะชอบหลบพวกใต้ใบในขั้วของลูกนะครับ ก็จะทำให้ลูกเนี่ยลายไม่สวยแล้วก็ตกเกรด
นั่นแหละครับ ปัญหาของเกษตรกรของอำเภอโพธารามครับ หากใช้สารเคมีในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ก็ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของผู้บริโภค ดังนั้นจึงมีคำถามว่ามีสารสกัดจากธรรมชาติอะไรบ้าง ที่สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ ทางบ้านของผู้จัดทำนั้นทำธุรกิจการขายน้ำชา ก็จะมีการต้มน้ำชา แล้วก็เหลือกากชาไว้เสมอ ซึ่งกากชาเหล่านี้ต้องทิ้งไว้ใต้ต้นส้มโอของที่บ้านผู้จัดทำจากการสังเกต ก่อนที่จะทิ้งกากชา มีจุดขาวๆปรากฏขึ้นบริเวณใบของต้นส้มโอ แต่เมื่อหลังจากที่ทิ้งกากชาไว้เป็นระยะเวลาหนึ่ง จุดขาวๆเหล่านั้นก็มีจำนวนลดลง จากการศึกษาเพิ่มเติมพบว่าจุดขาวๆเหล่านั้นก็คือเพลี้ยที่มาดูดกลืนน้ำเลี้ยงจากใบของต้นส้มโอ
นำมาสู่การตั้งสมมติฐานว่า ถ้าสารสกัดแทนนินจากกากชาและเปลือกมังคุดนั้น สามารถกำจัดเพลี้ยไฟและเพลี้ยแป้งของต้นฝรั่งกิมจูได้ ฉะนั้นการศึกษาถึงความเข้มข้นของสารแทนนินที่พบในกากชาและเปลือกมังคุดมีผลต่อการกำจัดเพลี้ยทั้งสองชนิดได้
จากการศึกษางานวิจัยเพิ่มเติมที่มีการนำเอากากชาและเปลือกมังคุดไปฉีดเพื่อกำจัดพืชที่ทำลายผลผลิตทางการเกษตร พบว่าสารสกัดจากกากชาและเปลือกมังคุดสามารถกำจัดศัตรูพืชได้ กล่าวคือ สารแทนนินนั้นสามารถกำจัดเพลี้ยได้ทั้งสองชนิด หากใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง การศึกษาคุณสมบัติของกากชาและเปลือกมังคุดในการกำจัดและป้องกันการระบาดของเพลี้ยสองชนิด สอง การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของกากชาและเปลือกมังคุดตามความเข้มข้นต่างๆ ในการกำจัดและป้องกันการแพร่ระบาดของเพลี้ยทั้งสองชนิด
ผู้จัดทำต้องการสกัดสารจากกากชาในปริมาณความเข้มข้น หนึ่งจุดห้า สาม สี่จุดห้า นำไปฉีดพ่นตามใบและผลของฝรั่งกิมจู ว่าสามารถกำจัดและป้องกันเพลี้ยทั้งสองชนิด โดยการฉีดพ่นสารสกัดจากกากชาให้แก่ต้นฝรั่งกิมจูจำนวน เก้าสิบ ต้น ในช่วงเวลา สี่โมงถึงหกโมง วันละหนึ่งครั้ง ติดต่อกันเป็นเวลา สาม วัน กราฟแสดงประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยสองชนิดด้วยสารแทนนินที่สกัดได้ดังรูป กราฟแสดงประสิทธิภาพในการป้องกันการระบาดของเพลี้ยสองชนิดด้วยสารแทนนินที่สกัดได้ดังรูป
สารแทนนินที่ได้จากกากชาและเปลือกมังคุด มีประสิทธิภาพในการกำจัดและป้องกันการระบาดของเพลี้ยทั้งสองชนิด เทียบเท่ากันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ จุดศูนย์ห้า หากเปรียบเทียบผลการทดลองจากการฉีดพ่นสารแทนนินให้กับต้นฝรั่งกิมจู เก้าสิบ ต้น ตลอด สาม วัน ในความเข้มข้นต่างๆ ที่ความเข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ สามารถกำจัดและป้องกันการระบาดของเพลี้ยสองชนิดมากที่สุดคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม รองลงมาคือความเข้มข้น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีค่าคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม และความเข้มข้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีค่าคิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดหกเจ็ด
สารเทนนินที่พบในกากชาและเปลือกมังคุด มีปริมาณสารเทนนิน สิบสาม กรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมน้ำหนักแห้ง สิบหก กรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมน้ำหนักแห้ง ตามลำดับ ในความเข้มข้นต่างๆ จะเห็นได้ว่าที่ความเข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ มีความสามารถในการกำจัดและป้องกันการระบาดของเพลี้ยทั้งสองชนิดได้ดี จากความเข้มข้น หนึ่งจุดห้า มีสารเทนนินไม่เพียงพอในการออกฤทธิ์ และความเข้มข้น สี่จุดห้า มีความเข้มข้นมากเกินไป ก่อให้เกิดการกระจายตัวของสารเทนนิน และประสิทธิภาพลดลง